ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ยอม
มาแล้วนะคะ
ถ่ายภาพก่อนเลยนะครับผม
하나, 둘, 셋.
สวัสดีครับผมชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อ Day6 ครับ 아, Day6 ครับ
เดซิกครับ
Day6 ครับ
เดซิกครับ
Day6 ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อซองจินครับ
ครับ
ซองจิน
ซองจิน
อืม
สวัสดีครับผมชื่อเจครับผมเป็นครับ
<laughs> คุณเจนะครับผม
สวัสดีครับผมชื่อจุนยอกครับ
ขอบคุณครับจุนยอกนะครับ
จุนฮยอกนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อยองเคครับรักนัก
ยองเคครับ
สวัสดีครับผมชื่อวอนพิลครับ
วอนพิลนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อโดครับ
โดอุน
วันที่ 12 นี้จะเป็นครั้งแรกของเขานะครับที่มีการจัด showcase และก็รวมถึงแฟนมีตที่เต็มรูปแบบเลย
ที่เมืองไทยของเรานะคะ
หนุ่มๆแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
아, 일단 태국에 옛날에 한번 놀러 온 적이 있었거든요. 근데 그때는 놀러 왔었고 지금은 일하러 이렇게 왔습니다. 저희 이제 데뷔를 한 지 얼마 안 됐는데도 불구하고 이렇게 태국에 와서 공연을 할 수 있게 되어서 정말 영광으로 생각하고 있습니다.
ก็เคยมาเมืองไทยครั้งแรกก็คือมาเป็นเที่ยวอะค่ะแต่มารอบนี้ก็คือมาทำงาน แล้วมาทำงานด้วยแบบทำ showcase ครั้งนี้คือถือว่าแบบภูมิใจมากเลยนะคะ
นี่ดีกว่าตั้งแต่ลงจากเครื่องบินมาเลยนะครับลงจากเครื่องบินมาเห็นแฟนคลับเต็มเลยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 รู้สึกว่าจะได้เจออะไรแบบนี้ตอนแรกไหมครับเนี่ย
전혀 생각 못했어요, 진짜.
ไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้มาเลยค่ะ
너무 놀랐어요. 딱 도착해서 딱 나오는데 소리가 갑자기
ตกใจมากตอนที่พี่เดินออกมา
เหมือนเสียงโห่อะไรสักอย่าง
ตกใจมากค่ะ
ประทับใจไหมครับเจอแฟนๆชาวไทยที่มาตอบรับเยอะขนาดนี้
너무너무 감사합니다. 이 자리를 빌어서 말씀드리겠습니다. 정 말 너무 감사합 니다.
ขอขอบคุณมากมากค่ะ
ต้องบอกเขานะคะว่าที่เห็นที่สนามบินเนี่ยเป็นแค่ย่อยๆเท่านั้น เดี๋ยวในงาน fan meeting
จริง
เดี๋ยวเขาจะต้องช็อก
บอกเขาเลยครับที่สนามบินนี่แค่กระปิดเดียวเท่านั้นนะครับผม
오늘
ให้หนุ่มๆช่วย พูด เชิญชวนแฟนๆนะคะ ไป live fan meet ครั้งนี้เป็นภาษาไทยให้ฟังหน่อยค่ะ
ไม่ไปแล้วจ้า
ไม่ไปแล้วจ้ะ
เสียใจ
เสียใจ
เสียใจ ไม่ไปแล้วจ้าเสียใจ
ไม่ไปแล้วจะเสียใจเจ
ไปเถอะ เรารอเธออยู่นะ
เฮ้ยชัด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 บอกว่าพูดชัดมากเลยนะฮะ
เรา
태국말 굉장히 정확하게 발음해 주셨어요.
นี่ไปเถอะเรารอเธออยู่นะ
อืม
คนต่อไปครับจุนยอกครับ
ผมเราไม่เก่งเท่าไหร่ ผมเราไม่เก่งเท่าไหร่
ผมรอไม่เก่งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ผมรอนี่ไงล่ะต่อไปยองเค
ผมร้องไม่เก่งเท่าไหร่ อืม
มานี่มา
ง่ายง่ายเลย
ทำไมได้ง่ายจังเลยอ่ะ
คนนี้ก็พูดเก่งจังเลยค่ะ
왜 이렇게 쉬운 걸로 하셨는지.
มานี่มา
ทำไมยองเคได้ง่ายจัง
รักนะ
มานี่มา
มานี่มา
ง่ายๆสั้นๆขอให้มานะครับ
ไม่มาได้ยังไง
วอนพิว
จะไปมาไป จะไปมาไป
จะไปหรือไม่ไป
นี่ขู่นะครับ
협박하시는 건가요?
จะไปไม่ไป
เออเลือกเอาละกัน
จะไปไม่ไป ไปอยู่แล้ว
คนสุดท้าย
เดี๋ยวก่อน โดอุนชีโดอุนนี่ ตอนที่ทำคลิปมาเนี่ย
คลิป
โดอุนได้ทำให้กระแส ของเมืองไทยเนี่ยเป็นเทรนด์โลกไปเลยนะครับที่หลังจากที่โดอุนพูดผิดไปนิดเดียวเท่านั้นเองวันนี้อยากให้แก้ให้หน่อยครับผม
มาสร้างวันแห่งความสุขด้วยกันนะครับ
ถูกต้อง เป๊ะมาก
เดี๋ยว ขอ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้แอบเร็วกั้นหายใจทีเดียวบอกเขาลองพูดช้าๆเอาแบบเมื่อกี้แต่ขอเวอร์ชันช้าๆ
รวดเดียว
slow motion หน่อย
มาสร้างวัน อ่ะ
เอาวะ
มาสร้างวันแห่งความสุขด้วยกันนะครับ
ช้าช้าชัดชัดถูกต้อง
โอเค มาสร้างวันแห่งความสุขด้วยกันนะครับ เราได้ยินอะไรที่มันเพี้ยนวรรณยุกต์ไปไม่เป็นไรนะเราให้อภัยได้เพราะถือว่าความหมายเดียวกันอยู่แล้ว
ใช
นะครับและนี่ก็คือ
่
Day6 ที่จะไปเจอกับทุกคนนะครับในวันที่ 12 นี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าใครก็ตามนะครับที่พลาดงานนี้ถือว่าพลาดเลยเพราะนี่คือครั้งแรกของหนุ่มๆ Day6 จริงเพราะฉะนั้นฝากหนุ่มๆไว้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือกับ Day6 ดังๆเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ เนี่ย 감사합니다
และเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับหนุ่มๆนะคะวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเอง
ใช่ฮะ
น่ารัก